สวัสดีครับสุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูลเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้วันที่ 10นะครับวันนี้14องศานะครับเช้ามาเนี่ยโหหนาวมาก แล้วก็วันนี้ก็เช่นเคยจะมาดูความชื้นนะครับ ผม ว่าจะให้น้ำ5นาทีนะครับดูความชื้นมันนิ่มมากนะครับ นะฮะความชื้น เนี่ยแต่ดูผิวดินเนี่ย ดูดินนะครับมันจะ แห้งๆมันจะช้ำๆหน่อยเนี่ย นะฮะเย็นๆดีนะครับ นี่เอาถึงขนาดนี้นะครับผมนี่ก็ได้ แต่เท่าที่ผมได้ทดลองทำแบบนี้นะครับ รักษาความชื้น จากทรงพุ่มนะครับ1เมตรเนี่ยประมาณ1เมตรเนาะ1เมตร2เมตร นี่นะครับประมาณนี้แต่รากเขาอ่ะไปถึง3 เมตรแล้วนะ รากเขา 3-4 เมตรนู่นรากเขาไปถึงนู่นแล้วเวลาผมขุด ตอนที่ผมขุดร่องน้ำตรงนั้นน่ะตรงกลาง รากมันโผล่ไปนู่นแล้ว รากมันไปนู่น รากมันแทงออกมาแทงออกมา รากมันไปไกลแล้วนะครับตามความชื้น ทีนี้ผมมาโชยน้ำทุกๆวันตอนที่มันมีลม แล้วก็อากาศหนาวแล้วก็บวกกับใบผมที่สะสมอาหารมาแล้ว จนผมแล้งแล้วก็ดูดสาร ผมก็เลยทดลองให้น้ำ มาทดลองให้น้ำ ตอนแรกก็ ให้ไปครึ่งชั่วโมงเนาะให้ไข่ไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ผมก็กระเถิบออกมานะก็ให้น้อยลง นะ ให้น้อยลงให้เป็น10นาทีนะ และผมก็อีกวันหนึ่ง ผมก็กลับเข้าไปนะกลับเข้าไปอย่างนี้สลับกันไป แล้วผมก็ตีเข้าออกไปนู่นแต่ว่าลดเวลาลงนะครับ ลดเวลาลงให้น้อยนะครับทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ มาสังเกตดูฟอร์มตามันเริ่มขยับนะครับเริ่มขยับดีมากแล้วก็มัน ไม่ค่อยฝ่อแห้งนะครับสดใสดีนะครับ สดดีนะครับผมดูแล้วโอ้ ในช่วงระยะนี้นะครับ มันต้องการน้ำเพื่อจะไปหล่อเลี้ยงนะครับแล้ว ผมก็ทำแบบนี้มานะครับนี่ มาวันที่10แล้ว คลิปที่แล้วผมไม่ได้ลงเลยเพราะว่าผมหมดแต่ไปสุรินทร์ ไปทำบ้านให้แม่ให้พ่อแล้วก็ซื้อกระเบื้องไปก็เลย ไม่ได้ลงนะครับการเดินทางเนี่ยฮะเห็นไหมครับ สดเขียวเลยนะครับ แต่ว่าต้องอย่าให้เยอะนะครับ ให้น้อยๆนะครับแต่ว่าในทรงนะครับ แล้วผมเติมตัวนี้ผมเติมปุ๋ย824เข้าไปเป็นออริเดนนะครับ เพื่อจะไม่ให้ ไนโตรเจน นะในน้ำเนี่ย มันทำงาน นะครับ นี่ฮะ ผมก็เลยแต่ว่ามีบางต้นที่ไม่มาก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ แล้วมันเป็นแหนงก็มีแก่ว่าเดี๋ยวเช็คว่ามันมีกี่ต้นถ้ามัน ให้ชุดนี้ได้ก็ให้ไปเลยนะครับ เนี่ยปริมาณที่มันไม่ออก ก็ไปรีวาไว้ นะแค่นั้นเอง นะครับวิธีการแต่ว่าดูยอดสิครับ ยอดจะเล็กๆนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูยอด เนี่ยยอดเขาจะขนาดนี้นี่ บวกกันจักจั่นกินด้วย บวกจักจั่นกินด้วยนะเห็นไหมยอดเขาเล็กๆครับ เพราะผมพ่นปุ๋ย824แล้วก็ พ่นในทรงพุ่มนะครับ ให้อย่างนี้ประมาณเดี๋ยวสลับไป10 วันเนี่ยผมเติมอีกทีหนึ่ง นะครับเติมไปเรื่อยๆอย่างนี้ วิธีการประยุกต์ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีแปลงอีกแปลงหนึ่งที่ผมอยู่ข้างบนเนี่ยผมจะทำ ต้นระยะชิด4 คูณ 6นะครับ อยู่ในสวนกล้วยน่าจะต้องประยุกต์ใช้สวนกล้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งของ ตะและนะครับแกปลูกระยะชิดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู สำหรับวันนี้มาแนะนำในการให้น้ำในอากาศหนาวนะครับ นี่ครับมาดูดอกมาดูนะดอกนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ นี่ครับ ท่านที่ดอกฟอดอกแห้งนะครับก็ โชยน้ำนะครับโชยน้ำแต่ไม่ต้องโชยเยอะนะครับ ท่านอาจจะเปิดสัก ในทรงนี่ครับทรงในหมายถึงว่าเนี่ยชายใบอย่างเงี้ย ให้มันอยู่ประมาณนี้ฮะ ประมาณออกมาประมาณสัก2 เมตรก็เป็น4 เมตรวงกลม นะถ้าทรงต้นท่านประมาณนี้นะ ต้องดูด้วยนะครับให้มันอยู่ในทรง อย่าให้มันออกมามาก ถ้าออกมาก็ออกมาครั้งคราวนะสลับกันบ้างนะสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ย เพื่อให้รากเขาได้ชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็ใบเขาจะสดชื่นนะครับถ้าเขาอารมณ์ดีถ้าเขา อาหารพอดีอาหารแบบมีน้ำมีท่าสมบูรณ์นะเขา จะพร้อมที่จะออกนะครับ อันนี้ผมสังเกต ต้นไม้ผมเอง นะมาดูนี่ฮะ นี่ เอา วันนี้ขอตัวกัน นะครับ มาสั้นๆ อย่าพูดเยอะ <laughs> ให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับ เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะโชยน้ำ เอากี่นาทีดีวันนี้ เอาสัก5 นาทีพอเนาะ อย่าเยอะ เยอะแล้วเดี๋ยวเป็นยอด bye bye เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ